อุ่นข้าวอุ่นข้าว เวลาอุ่นข้าวใส่หวดครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงกว่าแล้ว ผู้สูงอายุคือสีหิวล่ะ ครับ แต่ท่านก็ ท่านก็นั่งรออยู่ กินแน่นอน ได้กินแน่นอน อะไรครับอะไร กินข้าวยังไม่เสร็จเลยครับนั่งรอก่อน นั่งรอก่อนนั่งรอกำลังอุ่นข้าว เรียบร้อยจะพาหิวจะพาหิวดิ เออ หูแล้วไปไปไปนั่งคุณ แข็งแรงครับ คุณตาแข็งแรงหิวข้าวแล้วครับ นิมนต์นิมนต์เออไปนั่งถ่ายที่พุ่นละ เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว บอกเราอยู่ว่าชั่วโมงนึงเราก็ลืมนะครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว กินข้าวร้อนๆ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เออเดี๋ยว เทลงสิ เออ ครับ มาอยู่ไทยโดน ครับผม นั่นร้องเพลงชาติก็เป็นบาทนี่ เออ แมน ขันบ่ร้องเพลงชาติเดี๋ยว ตำรวจเขาสิจับ เออ เบอร์ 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 ร้องเพลงชาติ เออ เออร้องเพลงชาติจบพอดี เดี๋ยวอุ่นข้าวสุกแล้วกินข้าวร้อนๆเพราะ กินข้าวอุ่นๆไม่ร้อนก็อุ่น ผมจำไม่ค่อยได้บอกคนอยู่ เบิ่งน้ำก่อน น้ำหน่อยๆเดี๋ยว ใส่น้ำอีกก่อน ใส่น้ำอีกก่อน เดือดแล้วครับ เดือดแล้วเดือดแล้ว <coughs> พริกเขา เดี๋ยว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวตักข้าวให้คุณตา ตักข้าวก่อนเด้อ เวลาให้คุณตาต้องเคลียร์ให้มันแตกๆครับ เคลียร์เขามันแตกๆ สิบ่เห็นครับอู้ ข้าวร้อนๆนะครับข้าวร้อนๆว่ามือหนึ่งถือนี่มันก็เลยอยาก ครับ ข้าวร้อนๆอ่ะนี่ ข้าวอุ่นๆข้าวอุ่นๆ เสร็จแล้วครับ กับข้าวให้คุณตาเสร็จแล้ว นี่ วันนี้กับข้าวไม่เยอะ แกงหมู ปนกับอุ่นเรียบร้อยมีผักพร้อมเด้อ ผัก นี่ สะเดานี่ต้มแซ่บนี่แซ่บๆเด้อ นี่ อันนี้ก็อุ่น อันนี้ก็อุ่นอุ่นทุกอย่าง
บ่ได้อึดอยากกับเขาก็ได้
บ่อึดบ่อึดเลยบ่อยากครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คุณตาทานข้าวอิ่มเดี๋ยวเอาน้ำมาให้เดี๋ยวล้างแก้วก่อน สวัสดีครับ